เดี๋ยวรอบนี้มาลองเปลี่ยนแนวกันบ้าง เล่น Roblox บ่อยเหลือเกิน เห็น Roblox ยิงซอมบี้แล้วมันดี ผมชอบเกมแนวยิงซอมบี้นะ Roblox ยิงซอมบี้มันก็มีให้เล่นเยอะแยะ แต่เกมหนึ่งที่ผมอยากจะมาลองเล่นดูนะผมเป็น7 Day to Die นะ 7 วันแห่งความตาย คือที่ผมเคยเล่นก่อนน่ะมันเป็นอัลฟานะครับผม ตัวเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ มันเป็นรุ่นอัลฟาคือยังอยู่ระหว่างการอัปเดต อยู่ระหว่างการพัฒนา แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันออกจากอัลฟาแล้วครับผม เป็นเวอร์ชั่นตัวเต็มแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นV2.5 นะครับผม ก็คือเป็นเวอร์ชั่น2แล้วนะ เท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยผมเล่นตัว เหมือนจะเป็นอัลฟาเท่าไหร่วะ มันดูในประวัติได้ไหมเนี่ย เล่นเกมต่อ นี่ไง <laughs> ผมเคยเล่นอยู่ในประมาณอัลฟา20 นะครับผม นี่คือเก่าสุดนะ อัลฟา 20.6 นะครับผม แล้วก็เป็นอัลฟาช่วงแรกก็คือเป็นA 21.2 นะผม นี่คือเกือบจะเป็นตัวเต็มแล้วนะ พอเป็นอัลฟา22 น่าจะเป็นตัวเต็มเลยมั้ง อันนี้คือเป็นเวอร์ชัน1นะผม ก็คือตัวเต็มแล้วนะ แล้วปัจจุบันก็คือเป็นเวอร์ชัน2.5 นะผม นี่คือรุ่นปัจจุบันก็คือตัวเต็มแล้วนะครับ โอ้โห นานมากเลยว่ะ ผมเล่นตั้งแต่ปี 2022 ไม่ได้เข้าไปอีกเลยนะครับผม อันนี้ผมเข้าไปดูเหมือนว่าไปทดสอบเซิร์ฟเวอร์นะผมว่าเกมเป็นยังไงบ้างนะ ผมก็จะลบทิ้งนะผม เพราะว่า ไม่ได้เล่นแล้ว อันนี้ก็เล่นไปเมื่อช่วงปีที่แล้วนะ ผมก็ไม่ได้เข้าไปเล่นเหมือนกัน คือเกมมันอัปเดตมาเยอะมากนะครับผม ตัวรุ่นที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือเป็นตัว mod ภาษาไทยนะลืมบอกไปว่าเกมนี้มันไม่มีภาษาไทยนะ ต้องไปลง mod เอาเอง แล้วก็ผมได้ลง mod เพิ่มเติมอีกเยอะแยะเลยนะผม ส่วนใหญ่จะเป็น mod ปืนกับพวก mod skin ตัวละครนะผม ซึ่ง mod ปืนเนี่ย จริงๆมันคงจะมีผลต่อการเล่นละมั้ง ก็คือทำให้เรามีปืนหลากหลายมากขึ้น แต่มันไม่ได้เวอร์จนโกงจนเกินไปนะ แบบยิง damage เป็นพันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับผมแล้วเกมนี้มันออกแนว RPG หน่อยก็คือยิงศัตรูแล้วมันมีหลอด damage ขึ้นนะครับ มีความเป็น RPG อยู่เหมือนกัน มันก็สมจริงดี มาเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า กดเริ่มเกมใหม่นะผมสร้างห้อง New World นะครับผม เป็น Dying Light 2.5 เล่น Dying Light นะครับผม โหมดการมองเห็นกับเพื่อน แต่เพราะว่าผมจะเล่นคนเดียวนะครับ ก็คือ ไม่แสดงแล้วกันเล่นกับเพื่อน ภูมิภาคก็เป็นโอแอฟริกาใต้เลยเหรอ เป็นออฟไลน์แล้วกัน ผู้เล่น8คนนะ ผมเล่นคนเดียวนะครับ เป็นความยากระดับผจญภัย เล่ร่อนนี่คือยังไงวะผมลงภาษาไทยแล้วอ่านยากอยู่เหมือนกัน ปกติคุ้นชินกับภาษาอังกฤษนะ นักรบขั้นสูง บ้าคลั่ง บ้าคลั่งนี่ insane ปะ นักเก็บของก็คือง่ายสุดเหรอ เอาเป็นผจญภัยแล้วกันมันก็คือกลางๆดีนะ อะไรคือโปรไฟล์ถาวรวะ อ๋อ มองเห็นใน Steam นะผมเข้ามาเล่นได้ นี่คือตัวคูณ XP นะผมปรับไปคูณ 300 เลยเพราะว่าถ้าเกิดปรับไปคูณ 100 ซึ่งเป็นตัวดั้งเดิมของเกมนะผมก็คืออย่างคือผมเล่นคนเดียวเนี่ย การปรับ XP คูณ 100 เนี่ยมันเล่นยากมากเลยนะ ก็คือเราหาของคนเดียวตีซอมบี้ สร้างบ้านขุดของอย่างเงี้ยXP มันขึ้นยากนะครับผม เพราะฉะนั้นผมขอปรับเป็น 300 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนะ เพราะผมเล่นคนเดียวนะครับ แล้วก็ 1 วันในเกมเนี่ย 24 ชั่วโมงเนี่ย ผมปรับให้เป็น 1 ชั่วโมงในชีวิตจริง ความยาวเวลากลางวันนะผมก็ 18 ชั่วโมง นี่คือเยอะที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะ 18 ชั่วโมงเยอะที่สุดแล้วนะครับ กลางคืนมันปรับให้เร็วได้ไหมเนี่ย อันนี้คือ 7 วันนะผม ทุกๆ 7 วันซอมบี้มันจะมาแบบเป็น wave นะผมมา raid บ้านเรา ศัตรูเนี่ย ตัวของช่วงพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย เราสามารถกำหนดได้ว่ามันจะคูณมาทั้งหมดกี่ตัวนะ ถ้าเป็นพื้นฐานแล้วมันจะให้มาอ๋อ8ตัวเนี่ยว่ะ คือผู้เล่น1คนเนี่ย ซอมบี้จะเกิด8ตัวนะผมในบริเวณรอบเรานะ ก็คือ1คนเนี่ย สู้กับซอมบี้8ตัว แต่ผมอยากจะเอามันนะผมก็คือผมเล่น1คนใช่ปะในเซิร์ฟ ผมก็จะปรับเป็น64ตัว <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับผม ผมเล่นคนเดียวไง ก็อยากจะเอามันหน่อย อันนี้คือความเร็วของซอมบี้ช่วงกลางวันมันก็จะเดินนะครับผม ฝันร้ายวิ่งอะไรคือกลางวันวะ ปรับระดับความยากเป็นภาษาไทยผมอ่านยากมากเลย เอาเป็นเดินนะผม แล้วก็ความเร็วซอมบี้ในกลางคืนนะ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่น ของเกมที่เขาทำมาให้เนี่ย มันจะวิ่งนะผม มันจะ sprint ที่คือแบบวิ่งค่อนข้างที่จะไวมาก แต่ว่าผมเล่นคนเดียวไง ผมก็ไม่อยากให้มันยากเกินไปนั้นขอเป็นแค่เดินแล้วกันนะ แล้วก็ความเร็วของซอมบี้ดุร้ายก็คือมันจะตาสีแดงเนี่ยจะมี ขอบตาเรืองแสงขึ้นมา ถ้าเป็น ตัวปกติมันให้มาเท่าไหร่วะ วิ่งเอาวิ่งปกตินี่หว่า ฝันร้ายกลางวัน อะไรคือกลางวันวะ จ็อกกิ้งเหรอ กลางคืน เอาเป็นเดินแล้วกันมันคืออะไรไม่รู้คือกลางวันเนี่ย ความเร็วซอมบี้ช่วงพระจันทร์แดงอันนี้คือมันจะดุร้ายมากขึ้นเมื่อพระจันทร์เต็มดวงนะผม เอาเป็นกลางวันแล้วกันมันคืออะไรวะลองเปิดมาดูนะผมมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะ สัมผัสของซอมบี้ดุร้ายคืออะไรวะเนี่ย เอา อ๋อปิดไว้เหรอปิดไว้นะผมเป็นดั้งเดิมของมันนะ โหมดกลิ่นของ AI ก็คือฝันร้ายมันคืออะไรวะ อะไรคือกลิ่นของ AI อ๋อถ้าเกิดเราปรับเยอะขึ้นนี่คือมันจะฉลาดขึ้นใช่ปะเสบียงอากาศนี่คือจะเป็น AirDrop นะผม ผมก็ปรับให้มันมาทุกวันเลย อันนี้คือมาทุกๆ3วันนะ AirDrop อันนี้คือเป็นความถี่ของพายุไม่รู้มันคืออะไรนะเราก็ปรับเป็น0แล้วกัน ขั้นสูง อะไรคือคืนขวดคืออะไรวะ อ๋อถ้าเกิดเรากินน้ำแล้วก็มันจะคืนขวดให้งั้นเหรอปรับมา เอาเป็น 100% เลยนะผมมันจะมีขวดแก้วอยู่ขวดแก้วหนึ่งนะผมถ้าเกิดเรากินน้ำเนี่ย มันจะทิ้งขวดเราไปนะผมอันนี้ถ้าเกิดผมปรับไป100เนี่ยมันก็จะคืนขวดมาให้คือทันทีเลยนะผมถ้าเกิดผมปรับมาสัก 50% 90% อย่างเงี้ยมันก็จะโอกาสคืนขวดกลับมาก็ประมาณน้อยนิดนะผม อ่ะปรับไป100แล้วกัน จำกัดมุมกล้องปิดใช้งานอ่ะผมพวกนี้ผมไม่อยากจะไปปรับอะไรมากนะผมมันเป็น default ของเกมอยู่แล้ว โดยรวมแล้วมันก็มีประมาณนี้นะอันนี้เป็นโหมดผู้เล่นหลายคนนะครับผม อันนี้ก็ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยเล่นกับเพื่อนไว้นะครับอันนี้คือถ้าเกิดเราตีซอมบี้เนี่ย XP มันจะคูณกันนะถ้าแชร์ร่วมกัน มันก็จะตั้งได้ว่าจะให้ XP เนี่ยคูณกันในระยะกี่เมตรผมก็ตั้งไว้ 10,000 เมตรเลยนะผมแต่ว่าตอนนี้ผมเล่นคนเดียวไงก็ไม่ต้องไปปรับมันนะผม โอเคเราก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วล่ะ อันนี้คือเป็น ระดับความยากเหรอคืออะไรวะเนี่ย อันนี้คือโหมดแผนที่โลกแบบสุ่มอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะเล่นไม่ได้ อันนี้เป็นของ Alpha 20 เอาเป็นเนี่ยตัวปกติอันนี้แหละโอเคเริ่มเกมเลยนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันสามารถปรับDLSS ได้ไหมเพราะว่าเกมนี้มันจะเหมือน Minecraft ตรงที่มันจะโหลด map นะผมทำให้กินทรัพยากรเครื่องเนี่ยสูงมากๆถ้าเกิดมันไม่เปิด DLSS เนี่ยมันเล่นแทบไม่ได้เลยนะมันจะ FPS อยู่ประมาณ 40-50 เนี่ยแหละ ถ้าเปิดก็เยอะขึ้นมาหน่อยอย่างน้อยขอให้มันเปิดได้อะ โอเคถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือโหลดเสร็จปุ๊บเข้าเกมเลยนะอันนี้มันยังจะถามเราก่อนว่าเราพร้อมจะเกิดหรือยัง เราก็เกิดเลยนะครับผมมีการบอกให้เราเตรียมตัวด้วยดีเหมือนกัน ไม่เคยเจออย่างนี้นะ มาแล้วทำไมกระตุกอย่างวะ โอ้โหมดภาษาไทย FPS เท่าไหร่เนี่ย FPS อยู่ที่60ถ้ามองท้องฟ้าอยู่ที่โอ้100อ่ะถ้าเกิดผมเดินแบบนี้นะ อยู่70 60ก็กำลังดีนะ FPS ประมาณนี้แต่ทำไมรู้สึกมันแหลกอย่างวะ ผมคุ้นชินกับ FPS 120 นะผมพอมาเล่นพวก60 70อย่างเงี้ยมันไม่คุ้นจริงๆว่ะ เราเปิด DLSS ยังวะลองตั้งค่าเกมดูนะครับ วิดีโอนะ อันนี้ไง เป็นDLSS เนี่ยปรับได้แค่นี้นะผม เอาปิดดิ รู้สึกเป็นไงวะ มันก็เหมือนจะดีขึ้นนะรู้สึกมันดีขึ้นปะ นี่เป็น DLSS ใช่ไหมเนี่ยคุณภาพสูงเป็นเอาเป็นอ๋อ เอาคุณภาพสูงสุดแล้วกัน เป็นไง อุ้ย90อู้ดีมากเอาประมาณนี้แหละ90 FPS ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม เยี่ยมเลย มันปรับอะไรดีกว่าวะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม FPS 90 นี่ถือว่าเยอะนะ มาเริ่มมันก่อนดีกว่า อะไรเนี่ยกระดาษ คืออะไรไม่รู้อ่ะกดอ่านไปได้ XP มา300นะครับผม ผมลงมอด UI มานะ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยครับผม มัน ถ้าบอกให้กด Y อ๋อมันสอนเล่นเราก่อนนี่ว่า เฮ้ยแต่เราโอ้โห อ่ะไปต่อยอุ้ย มันเก็บได้เลยไหมเนี่ยไม่ต้องต่อยใช่ป่ะ รวบรวมพืช เฮ้ยมีรังนกด้วย กด R อ่ะเก็บหมดจำได้นะครับผม แล้วก็ไปเก็บหินมาเอามือต่อยหินได้ไหมเนี่ย <laughs> หิน ก้อนหินเล็กๆอยู่ไหนวะ <laughs> ต่อยพื้นเล่น Minecraft เยอะไปอ๋อนี่ไงมันจะมาร์กไว้ให้อยู่นะครับผม เฮ้ยรังนกเอามาก่อน เก็บ5อันโอ้โหต้องหาหินอีกนะเนี่ย เดินเก็บไปก่อนนะครับมันกำลังอยู่ระหว่างสอนเราเล่น โอเคครบละ กดแท็บเพื่อสร้างสร้างขวานใช่ เอาไว้เลขนี้เลย แล้วก็ไปตัดไม้มันจะสอนเราเล่นอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย มันยกเลิกการสอนได้ไหมเนี่ย มันเหมือนเป็นภารกิจให้ทำนะผมไม่สามารถที่จะ ยกเลิกได้เอ้ยถ้าเกิดเราทำเราได้ XP นี่ว่าเอ้าดีเลยดีอย่างนี้ ถ้าเราทำได้ XP นะไม่ใช่แบบสอนเล่นเฉยๆยังได้ XP นะครับผม แล้วก็ไปขุดหิน เสียงเกมดังไปเปล่าวะ ถ้ามันดังมันจะกลบเสียงพูดผมนะครับ เอาได้แล้วนี่ว่ะ แล้วก็สร้างชุดเกราะ แล้วกดกด I ดิ มันกดอะไรเปิดของวะกดอ๋อกด B เอาเฮ้ยวัดตัวละครนี่ว่ะเฮ้ยกูต้องเปลี่ยนแล้ววะแม่งไม่เข้ากันเลย อ๋อโอเคใส่แล้วแล้วก็คราฟกระบองไม้นะครับผม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นwooden plank มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยนะครับผม แล้วก็คราฟธนู โอเค เอามา ลูกธนูนะเอามา5นัดเพราะว่ามันต้องใช้ขนนกนะครับผมเก็บมาได้แค่นี้ อ๋อแท็กออกได้นี่ไง โอเคนะครับผมไม่ต้องให้มันบังทางขวาบนนะมันจะบัง UI ผม ตอนนี้กี่โมงในเกมวะตอนนี้8โมงในเกมโอเคยังไม่ถือว่ายังไม่ดึกมาก กด control นั่งเอามันจะนั่งคานะครับผม กด C จะนั่งเป็นจังหวะโอเคผมกด C ดีกว่าถนัดกด C นะครับ เฮ้ย ยิงหัวเลยมีหลอดเลือดขึ้นด้วยนะครับผม นี่เนี่ย นี่เอามา มีอาหารมีเครื่องมือนะครับผม ของพวกนี้มันมีค่าหมดนะ เก็บมาให้หมดเลย เราสามารถกินได้ อาหารเพิ่ม2นะผมพลังชีวิตเพิ่ม2โบนัสวิตามินไม่มี เป็นโรคไหมไม่เป็นโรคระยะเอ้ยมีระยะกลิ่นด้วยระยะกลิ่นคืออะไรวะซอมบี้จะมาหาเหรออันนี้ระยะกลิ่น50อ๋อซอมบี้จะมาหาตามกลิ่นนะผม อันนี้เป็นสมุดโอเคเราอ่านเอาความรู้นะมันจะเอาไว้คราฟของ เอายาไว้เลขนี้แล้วกัน โอเคมีของไหมไม่มี โอ้มีหมวกด้วย โอเคใส่ละมันไม่ขึ้นบอกว่าเราใส่อยู่นะครับผม <laughs> อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวต้องมีอาหารใช่ เอาอาหารมา กระดูกเอาไปเผาเราจะได้กาวนะครับผม อันนี้เป็นคู่มืออาหารเราอ่านเพื่อให้ได้ ไอเดียในการคราฟวัตถุดิบนะเป็น XP มันมีชั้น2ไว้นี่หว่า เฮ้ย มันขู่อย่างกับหมา ไม่โดน ทุบมันให้ตาย โอเค เนื้อเน่านี่เอาไปทำปุ๋ยใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้มีกล่อง ตะปู กับถ้วยรางวัลเอาไปหลอมนะครับ โอ้ของเพียบเลย เดี๋ยวมันจะเยอะเกินมันจะหนักนะตัวละครเรามีขีดจำกัดในการถือของนะครับผม ดูเหมือนว่าของมีน้อยจังเลยหรือว่าผมสำรวจไม่หมดวะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเพราะมัน9 โมงในเกมแล้วเมืองใหญ่อยู่ข้างหน้านะ แต่ตอนนี้ผมต้องหา trader นะผมมันจะมี trader อยู่แถวนี้แหละ มันมีขึ้นบอกว่ากด Y เอากด Y นี่ไง อ๋อ คืออะไรวะอ๋อแรก อ๋อ เพื่อเอา XP นะผม ผมก็ไม่มากดนะ โอเคครบแล้ว เรียบร้อย XP โอ้ทำขั้นถัดไปแล้วนี่ไง อ๋อโอเค อันนี้คืออ๋อนี่ไง trader อยู่นี่ โอ้อยู่ใกล้มากเลยเนี่ย เราต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะผมมันถึงจะขึ้นเครื่องหมาย trader mark ไว้ให้เราไปหาเขา trader เนี่ยมันจะคอยแลกของให้กับเรานะผมแล้วก็มีภารกิจมี quest ให้ทำ เราจะได้เงินสกุลของเกมเขามาแล้วก็เอาไปใช้จ่ายได้ตามสบาย ดีเหมือนกันอันนี้ถ้าเกิดเราตีมันจะได้น้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งเอาไว้แก้อาการติดเชื้อนะครับผม เดี๋ยวผมต้อง up skill หน่อยละยังไม่ได้ up skill เลย กด up skill กดอะไรวะกด N ป่ะอ๋อกด N ใช่นี่ไง ผมขอ up เป็นตัวคูณอันนี้นะครับผม เราขุดของตีของเนี่ยมันจะได้คูณได้เยอะ นักขุดขยะเอ้ยไอ้ skill นี้มาใหม่ไม่เคยเจอเลย ทำเหมืองขยะเช่นผ้าพลาสติกอ๋อเอาไว้ตีพวกอุปกรณ์ของพวกนี้ใช่ปะ อันนี้ยังไม่ต้องอัพแล้วกันนะเพราะว่าผมจะเน้นพวกนี้ ผมจะตีพวกแร่พวกหินนะผมในการตัดไม้พวกนี้ผมก็ต้องใช้เอาพวกนี้ไว้ก่อน อันนี้ไม่เคยเจอเลยว่ะเนี่ย skill ใหม่อะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย ให้อัพเป็นทางผ่านนะผม อันนี้เราต้องเป็นระดับ3นะเนี่ยต้องอัพอันเนี้ยเนี่ย สามารถซื้อได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอเก็บ XP ก่อน อุณหภูมิ14 องศาประมาณนี้ แวะได้ไหมเนี่ยเอาแวะก่อน มีเนื้อเน่า ถ้าแวะได้ก็แวะนะเพื่อหาของเรื่อยๆนะครับผม อันนี้อาจจะเป็นเงินสกุลของเกมเขานะเอาไว้แลกของ ได้ยินเสียงซอมบี้ร้องแต่ยังหาตัวไม่เจอ เอ้ยเสียงเกมมันดังไปแล้ววะ โอ้ขุมทรัพย์เลยนะเนี่ย หยิบมาก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยไปแยกทีหลังว่าอันไหนจะใช้ไม่ใช้ มีสีขาวด้วย ข้าวโพดอันนี้เอาไปทำน้ำได้บ้างถ้าจำไม่ผิด โอ้เยอะเลยเอ้ยได้เตา เอาไปปิ้งนะผม อาหาร เฮ้ย มันจะมีหมาไหมเนี่ยเอ้ยตัวละครผมเดินช้านะเพราะว่าใส่ของเยอะต้องทิ้งไปบางส่วน ถ้ามีหมามานี่ซวยเลยนะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ตรงนี้มีทางขึ้นเดี๋ยวต้องทิ้งของก่อน เยอะพลุงพลังยังวะ กดดีเพื่อทิ้งอ่ะทิ้งทิ้งทิ้งไปนะผมอะไรไม่ทิ้ง เอาผ้านี่จำเป็นเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวซอมบี้จะตีตูดวะ อุ้ย โอ้ยนกนี่ อุ้ยโอ้โหเต็มเต็มเต็ม ลงไปขาหักเลยนะ นี่ต้องค่อยๆลง โอ้เยอะมากเลยว่ะ ระดับ2หัวกะโหลกแดงมีระดับความยากบอกนะครับผม โอ้ต้องมีปืนจริงนะอย่างเงี้ย ต้องมีปืนนะผม นี่อยู่ได้ทั้งวันอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมทิ้งของก่อนไอ้หญ้านี่ไม่จำเป็นทิ้งไป อันนี้น้ำสกปรกเดี๋ยวเอาไปนี่ได้ เอาไป ทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปต้มผ่านความร้อนแล้วมันจะกลายเป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับผม ไอ้ wooden plank ของเราเนี่ยแม่งเวล1เอง มันค่อนข้างที่จะ damage น้อย Damage ไม่ใช่ damage สิ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะเลเวลของอาวุธปืนอะระดับแรงมันดูที่เลขนะ เลขสูงสุดก็คือน่าจะประมาณเลข6โอเคซอมบี้น่าจะ มันจะพยายามขึ้นมานะผมแต่ขึ้นมาไม่ได้เพราะผมตีมันไปหมดละ เอาแค่นี้ก่อน ไอซีเมนต์เนี่ยตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้นะขอทิ้งไปแล้วกันตอนนี้ตัวละครหิวไหมเนี่ย หิว 85% อ่ะกินไปก่อนก็ได้อันนี้ไปกินไป เพิ่ม15เอาพอดีเลยนี่หว่าแล้วก็กินน้ำนะครับผม นี่น้ำเปล่า น้ำเปล่าเพิ่ม20อ่ะกินไป เอานี่ไงได้แก้วใหม่ปะเอาไปเติมน้ำได้นะครับผมสามารถเอามารียูสทำใหม่ได้ กระดูกเนี่ยขอเก็บไว้ดีกว่าเอาไว้ทำกาวนะครับ สำคัญมาก มันมีขึ้นรูปจมูกบอกแสดงว่าซอมบี้มันได้กลิ่นผมอยู่แถวนี้ กระดูกอ่ะเก็บมา โอเคอันนี้คือลงไปเอาของนะครับผม โอเคอันนี้คือกดเปิดออกแต่เรายังจะไม่เปิดออกนะครับผมเพราะว่าเราต้องเอาของก่อน ประตูนี้มันเอาไว้ป้องกันซอมบี้ เลือดเท่าไหร่วะเลือด 15,000 โอ้ซอมบี้ตียันชาติหน้าครับผมไม่ต้องกลัวมันพัง โอเค ทุบกล่องพวกนี้ออกก่อนนะผมแล้วก็มาเอาของ กดอ่านเลย อันนี้เป็นคอนกรีตไม่ใช่คอนกรีตเดี๋ยวมันคืออะไรวะเนี่ย หิน cobble หิน cobble คืออะไรวะ ทำไมมันอ่านอย่างนี้วะเนี่ย เอาอะไรทิ้งดีวะเอาข้าวโพดทิ้งก่อนแล้วกันอันนี้เอาไว้สร้างบ้านนะผมเอาไว้อัปเกรดบ้าน นี่กล่องนี้กล่องนี้ นี่ได้ของดีอุ้ยได้ลูกซองเยี่ยมเลย เอามาได้เค้กด้วยอันนี้เอาไว้ตกแต่งเสื้อผ้านะครับ เอาอะไรทิ้งก่อนดีวะ ตัดของก่อน ไข่อันนี้อาหารไว้ตรงนี้แล้วกัน อ๋อมีตรงนี้อีกโอเคค่อยๆขุดไป โอ้ ยังไม่ต้องการว่ะมันเป็นชิ้นส่วนอาวุธนะผมในการคราฟของตอนนี้ผมยังไม่อยากจะคราฟอะไร โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงวะ อุ้ยต้องกดเปิดออกเปิดออกละ มันตีโอ้โหตีคอนกรีตเข้ามา ลูกซองเราโอ้โอเคโอเค มันกดมุมมองบุคคลที่5ได้ไหมเนี่ยไอ้มุมมองบุคคลที่3ไม่ได้นะผม ยิงปืนละยิงปืนละ นี่เป็นลูกซองประดิษฐ์นะครับผม damage มันค่อนข้างที่จะเบาอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีคุณภาพแต่ใช้ไปก่อนเรามีแค่นี้ โอเคเหลืออยู่ประมาณ3นัด โอเคเราไปที่เดิมดีกว่า นี่มุมเดิมไปนะผม อ้าวกระสุนหมดแล้วเนี่ยว่ะเก็บมาทำไมเนี่ยทิ้งไปนะผมธนูไม่ค่อยอยากใช้ โอ้ขนาดยิงที่ตัวมันยังไม่ตายอ่ะคิดดูดิ เฮ้ยโอ้โหมันสปินมันแฟรอลนะครับผม อันตรายพวกนี้ โอเคนั้นตายท่ายากนะ นี่เนี่ยตายอู้ drop ของด้วยว่ะ โอ้อุปกรณ์แต่งปืนกาแฟ โอ้วันนี้ steel หายากแล้วเนี่ยเอากาแฟมาก่อน มันกินมันดูเหมือนว่ามันทำให้เราวิ่งไวขึ้นมั้ง โอ้ยมีถุงด้วย เอามาโอ้ยได้น้ำมากินกาแฟก่อนนะผม แล้วก็เข้าไปเอาของ อันนี้เอาแล้ว อันนี้เอาแล้วโอเคเหลือด้านบน เที่ยงละ โอเคดินปืน gunpowder ยังไม่เอานะ เอาของที่จำเป็นก่อนช่วงนี้ หลอดไฟเอ้ยโซ่เอามาก็ได้มานี้เอาไปทำเรือไฟฟ้านะ หรือจะทิ้งไปดีวะเพราะว่ามันมีแค่อันเดียวเอาทิ้งไปก่อนเพราะว่าเราตอนนี้ขนของแทบไม่ได้เลย เราขนของเกินมา2นะครับผมมันขึ้นแจ้งเตือนบอก เราต้องวิ่งไป trader ก่อนตอนนี้ของเราเต็ม อุ้ย ตายสิวะตาย แล้วก็ต้องสร้างบ้านด้วยนะเพราะว่าเอาของไปเก็บนะ ต้องสร้างแคมป์เป็นของตัวเองรถก็ไม่มีจักรยานก็ไม่มีขับ เดินทางลำบากแล้ว ปืนกระสุนหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เหลือเลย up skill ก่อนดีกว่ากด N โอเคผมไม่รู้นะว่าคนที่เริ่มต้นเล่นแรกๆเนี่ยไม่รู้ว่าคุณชอบแบบไหนนะแต่ว่าผมชอบแบบนี้ อัพพวกนี้ก่อน ถ้าเกิดชอบแบบไหนก็อัพตามที่ตัวเองสะดวกได้เลยครับแต่ว่าผมจะเอาแบบนี้